ตัวนี้เป็น Bvlgari นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม ยี่สิบแปด มิล สูง สี่สิบสี่ มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาล้วนค่ะ เม็ดมะยมจะเป็นเงาเช่นเดียวกัน เรือนนี้เป็นสองเข็ม automatic หน้าปัดด้านในจะเป็นสีขาวนะคะ มีวันที่ ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีดกับหลักตัวเลขตำแหน่ง สาม และ เก้า ค่ะ ตัวสายจะเป็นสายเงาล้วนนะคะ เล่นเชื่อมลงมากับตัวเรือนเลย สายจะเป็นรูปทรง slope นะคะ ลงมาตัวล็อกด้านหลังเป็นแบบดึงปีกผีเสื้อ มีปั๊มเป็นคำว่า Bvlgari ไว้ เรือนนี้ราคา สองหมื่นสามพัน บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หนึ่ง ปี สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ